เมื่อกี้หล่นลงมาจากไหนเพื่อน หล่นลงมาจากไหน ไอ้ลีลาผ้าเลยเหรอ เฮ้ยมันเลือดบวมนี่ว่ะเพื่อน กระตุกมันเจ็บอ่ะ
ครับทุกคนผมก็ได้เจอนกชนิดหนึ่งนะครับซึ่งผมเนี่ยเรียกชื่อภาษาไทยไม่ถูกนะครับ ภาษาชนเผ่าเราเนี่ยจะเรียกว่าไหลโมกานะครับซึ่งเราจะหาดูได้ยากมากๆแล้วนะครับนี่ก็เป็นเรื่องบังเอิญที่ผมเนี่ยไปแล้วก็เข้าบีไปรอบนึงแล้วก็วนกลับมาเกาะที่ต้นไม้แห้งก็เลยมีโอกาสที่เก็บภาพให้พี่ๆ FC ได้ดูกันนะครับเนาะนกชนิดนี้เนี่ยผมบอกเลยนะว่าสายตาเขาดีมากๆนะครับเรื่องจุดโจม เหยื่อของมันเนี่ย ผมยกให้เป็นอันดับหนึ่งนะครับนะพอๆกับเครื่องบินที่เราดูตามโทรศัพท์เลยนะ ไวมากสายตาเขาเร็วมากๆไวมากๆนะครับ แล้ว อาหารหลักๆเนี่ยคือจะกินพวกนกด้วยกันนะครับแล้วก็พวกไก่ป่านะครับ แล้วก็ล่าเหยื่อได้ขนาดใหญ่พอสมควรนะครับพวกกระตุกกระต่ายกระโจงพวกนี้ ล่าได้หมดนะครับพวกตะกรวดพวกนี้ ถ้าเข้าได้จู่โจมแล้วผมบอกเลยนะว่าที่จะล่อกลับมายากนะครับ เพราะว่ามันมียุทธวิธีที่โอ้โหผมบอกเลยนะเชื่อช้ามากๆแล้วก็แม่นยำมากๆนะผมเคยเจอมันฉก ลงกินพุตะกรวดเนี่ย ปุ๊บลงมาเนี่ยโอ้โห S16 อย่าอายมันนะทุกคน แม่นยำมากๆนะครับ นี่ก็ใครรู้ว่ามันมีชื่อภาษาไทยว่าอย่างไรก็เม้นบอกผมด้วยนะครับเพื่อผมจะได้รู้ชื่อนกใหม่ๆนะครับ ก็มี PPFC เนี่ยผมเชื่อว่าจะต้องรู้สักคนหนึ่งนะครับว่าเขาเรียกว่าอะไรชื่ออะไรนะครับนะ ใครที่รู้ว่านกตัวนี้มันมีชื่อว่าอะไรก็อย่าลืมเม้นบอกผมด้วยนะครับ
มิกกี้หล่นลงมาจากไหนเพื่อน หล่นลงมาจากไหน ไอ้ลีลาผ้าเลยเหรอ
ไม่มีหน้าบ้าน
ดีนะหัวไม่ได้ไปฟาดกับพวกไอ้นั่นน่ะ หัวเข้าเป็นไรบ้าง เนี่ยสภาพ โอ้ย หัวเข้าไปกระแทกก้อนหินมา เนี่ย
เดินไม่ไหวแล้วครับ
ไปกระแทกก็ไอ้ตอนนั้นเหรอ นี่นะทุกคนหล่นลงมาจาก ริมตอนนั้นนะหล่นลงมาเนี่ยนะครับทุกคน <laughs>
อ๋อ
มันเดินยังไงวะ นี่แหละเวลาที่ฝนตกเสร็จแล้วก็น้ำท่วมอย่างนี้นะทุกคนเราเดินทุกย่างก้าวต้องระวังที่สุดนะครับทุกคนมันเป็นอันตรายมากนะครับ อย่างมิกกี้เนี่ยถ้าหัวไปฟาดกับพวกก้อนหินนะเรียบร้อยเลยทุกคน ดีไม่ดีผมจะกลายเป็นฆาตกรด้วยนะครับนะถ้าคนไม่เห็นน่ะ เพราะว่า เราก็ไม่รู้
เจ็บนะครับเพื่อน ไม่เชื่อลงมาดูนะครับ
กระดูกมันก็ไม่ได้เป็นไรด้วย
ไม่เป็นไรแต่มันแทกไง
มันไม่เป็นไรหรอก
มันแทกกับหินอ่ะ
ถ้า
อ๋อ
กระดูกมันไม่ได้เป็นไร อีกสักครึ่งหนึ่งก็หายแล้วเพื่อน
อ๋อ
<laughs> หมดยาง หมดยาง
ยัง
<laughs> สักครึ่งสองครึ่งก็หายแล้ว
โอ้ย
แล้วก็ที่เราจะเดินต่อไปนะยังไงก็ถือโอกาสนี้ เปิดตัวเลยแล้วกันนะครับทุกคน ผมเนี่ย มาช่วยเพื่อผมเป็นเดินเป็นเพื่อนอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งเขาเนี่ยจะมาตามหาเพื่อนที่เดินมาก่อนหน้านี้ เมื่อวานหรือว่ามะรืนว่า เมื่อวาน
เมื่อวานตื่น
มะรืนเนี่ยนะ เมื่อวานซืนเมื่อวานซืนนะ ก็ยังไม่เห็นกลับลงไปนะครับก็เลยเราเนี่ยสองคนเนี่ยมาตามหาเนาะก็เขาเนี่ยเอาเสบียงอาหารมาพอสมควรแหละแต่ว่า เราเป็นห่วงว่า มันจะ เกิดอุบัติเหตุหรือว่าอะไรหรือเปล่านะ ปกติแล้วเขาจะนอนแค่คืนเดียวนะครับทุกคนนะ โอเค เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเราก็จะเดินเลาะขึ้นไปเรื่อยๆ เมื่อกี้ทำให้ผมตกใจหายใจหายวับเลยนะ ก็ตกลงมาก็ไม่สูงเท่าไหร่ละแต่ถ้าหัวไปฟาดอะ <laughs> เรียบร้อย เดินไหวป่ะเพื่อน ไหวนะ
ไหวได้ยังไหวอยู่
อีกสัก คลิกสองคลิกก็ยิ่งโอ้โหเต็มที่เลยใช่ไหม
โอ้แทงกับแทงโอ้โหเจ็บมากเลยนะ
กระแทกโดนแท้ๆเนี่ยเหรอ
ใช่ที่นะอันโหล ไม่ใช่ธรรมชาตินะธรรม
ไม่ใช่ธรรมชาติ <laughs> กูว่ามันกรึดเยอะไปหรือเปล่าเพื่อน <laughs>
เชื่อใจ
อ่ะโอเคนะครับทุกคนก็ โอ้ย
นั่นเลยโยบอดี้ บ้าน
ทำไร
มาช่วย
โอเคนะทุกคน ดีนะที่ไม่เกิดตกลงไปที่นี่นะครับถ้าตกลงไปที่นี่ก็ล่ายาวลงไปนู่นเลยนะ นี่ วันสองวันที่แล้วผมก็ได้มานอนที่แคร่ของผมนะครับแคร่ของผมนะตอนเดินขึ้นไปอีกนะก็ไม่เห็นมีใครหรือว่าไม่เจอใครนะครับเนาะเดี๋ยววันนี้เราจะเลาะขึ้นไปเรื่อยๆจนกว่า จะสุดนี่แหละจนกว่าเราเดินไม่ไหวเราก็จะถอยกลับเลยนะทุกคนโอเคเฮ้ยมันเริ่มบวมนี่ว่ะเพื่อน กระดูกมันเจ็บอ่ะ มันน่าจะมา ไอ้ตอมมุมนั่นแหละมั้งมันกระแทกตอมมุมนั่นแล้วก็ แต่ว่า ไม่ตายหรือมั้ง ตายป่ะ
ตายดิ
ไม่ตายหรอก
ได้
กระดูกมันไม่ได้แตก ถ้ากระดูกแตกนี่มันเจ็บกว่านี้อีก
ตายไม่ตายได้ยังไง
<laughs> ถ้ามันตาย มึงไปตายที่บ้านแล้วเว้ย เดี๋ยวเขาหาว่ากูฆ่ามึง ไปเถอะ ฮะ เดินไหวเปล่า เดินไม่ไหวกูก็งงมึงไม่ไหวอยู่ดีแหละ ฮะ
เหมือนกัน
โอ้มันลื่นมากเลยนะทุกคนทุกคนดูนะเนี่ยลื่นลื่นมากๆเลยแหละ
หมู่เพื่อเทพมาไม่มีบัตรประชาชน ประชาชนไม่ดี
โอ้ย
ได้เข้าป่าบ้า
มิกกี้เนี่ยอยู่จันนี่นะทุกคนอยู่จันนี่ตกลงไปเนี่ยเห็นไหมรอยเนี่ย ตกลงไปนู่นนะ
อยากคิดว่าคอนเทนต์นะ
มึงเดินดีๆเลย โอ้ จากวันสองวันที่แล้วเนี่ยน้ำไม่มีเลยนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยน้ำโอ้โหเยอะมากๆเลยนะ มันไม่ได้เยอะมากๆหรอกแต่มันเยอะขึ้นเยอะเลยทุกคนปกติแล้วเฮ้ยเนี่ยมันจะ น้ำจะเยอะนะ อ่ะโอเคทุกคน เดินดีๆแล้วเว้ย นี่นะพื้นที่อย่างนี้แหละทุกคนที่ทำให้เราเดินลำบากนะครับ โอ้ ลื่นว่ะ
เดินดิ
อุ้ย อุ้ยอุ้ย ไป เฮ้ยมึงต้องลงมาทางนี้เพื่อน ช่องนี้ จริง
ไม่จริง
เอ้าเดี๋ยวกูจะลงไปให้มึงดู เพราะว่าที่ กูรู้ว่ากูเดินเป็นประจำไง กูรู้ว่ากูต้องขึ้นลงช่องไหนเนี่ย
เปล่า
จริง มึงเชื่อกูดิ
เอาดีๆ ไม่ใช่ฮะ ได้แต่คอนเทนต์คนเนี่ยไม่ได้คอนเทนต์ไม่ได้อะ
แต่มึงเจอให้ดีแล้วกัน มึงเดินให้ดีเลยเว้ย มีจะแจกค่าอยู่เปล่า
นิดหน่อย
นับพัดเปล่า พัดหน่อยนะ จะได้ให้ปวด
ไหวอยู่
ไหวนะ
นะ
ไอ้เหี้ยถ้ามึงตายเนี่ยเขาว่ากูฆ่ามึงแน่เลยว่ะ
แค่จ่ายงานศพก็พอ
กูเนี่ยจะติดคุก
ไม่ติดหรอก
เขาจะหาว่า กูจะฆ่ามึงเอาเมียมึงอีก
ไอ้เรื่องนี้มันธรรมชาติอยู่แล้ว
จริง เดี๋ยวก็ว่ากูอยากได้รู้ได้เมียมึงอีก แต่อย่างงี้กูตายเลยเหี้ย
เดี๋ยวเขา ไอ้ที่หล่นนะเขาคิดว่าคอนเทนต์นะมันไม่ใช่คอนเทนต์นะ เรื่องจริงผ่านจอเลยแหละ กลัวนะ
ดีมันถ้ามันกระแทกเต็มๆเนี่ยกระดูกแตกเลย
แต่ไม่กลัวกลัวจะฆ่าเอง
มันหักก็ดิ
<laughs> ตายแล้วไม่มีงานทำทีนี้
มันเดินยังไงอ่ะ โอ้โหแล้วก็นับผ้าเยอะด้วยนะแถวๆ ถือว่าไม่ต้องไปตามหาแล้วคนนะ ไม่ต้องไปหานะเดี๋ยวมันก็ถึงเวลามากลับแหละ
เอายังไงก็ได้ให้ถึงบ้านก่อน
เดี๋ยวเราขึ้นไปที่ ไอ้น้ำตกทับสุดท้ายอ่ะแล้วก็เราก็อ้อมกลับไปนู่นนะ แล้วมันจะง่ายกว่า
ได้
พอกลับ
ก็ดูดิ โอ้โห
เฮ้ยในน้ำผาเยอะ ไม่ไหวหรอกเดินลำบากถ้าน้ำเยอะ ลึก กูว่าเขาไม่ขึ้นไปนอนนู่นที่มีกระต๊อบกูอะ
ไม่แน่ใจต้อง ถ้าขึ้นไปดูอาจจะอยู่ข้างบนนะ
ตบแม่สักที
ถ้าเจอก็น่าจะโดนสักที
หรือว่าเขากลับแล้วก็ไม่รู้
ไม่แน่ใจ
เขากลับแล้วบ้าง
เมื่อวานก็ฝนตกหนักด้วย
เมื่อวานเขาตก
อืม
เมื่อวานคืนเขาตก แต่ ไอ้2 วันที่แล้วที่มานอนเนี่ยที่กระต๊อบที่ไอ้แค่เขาพี่เนี่ย
อืม
ไม่เจอใครเนี่ย มันเดินไปดีๆแล้วเว้ย ไปได้ป่ะ ฮะ มันไปไม่ได้เหรอ มึงก็ก้นลงไปจับมึงดิ เออ นั่นแหละ
เลยอ่ะ
เออ มึงลงไปทำไม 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 มึงจะขึ้นตัวนั้นเหรอ ไอ้นี่มันบ้ามันจะลงไปทำไมวะ มึงลงไปทำอะไรในน้ำนะ แล้วมันจะลงไปทำอะไรวะเนี่ย มึงลงไปทำอะไร
ห้าคน
ห้าคน เฮ้ย ไอ้โบ้ ไอ้โบ้ มึงลงไปดูในแอ่งเลยนะมันมีอะไรวะนั่นน่ะ นั่นน่ะ เฮ้ยมันมีอะไรวะนั่นน่ะ นั่นน่ะตอนมุมนั่นน่ะมึงดูมึงคนนี้เนี่ย โอ้น้ำตกมาสวยมากทุกคน นี่เลย แล้วมึงจะลงไปทำอะไร โอ้น้ำเนี่ยมาไวมากๆเลยนะทุกคนนะ เนี่ย เดี๋ยวมึงจมน้ำตายเลยเว้ย
5 คน
5 คน มึงห้ามวิทยามึงเหรอ อะ มึงห้ามวิทยาตัวเองเหรอ ไอ้เบิ้มมึงหรอกไอ้ไปกระชากไอ้ท่าหวานนั่นมันอยู่ป่ะ ท่าหวานนั่นน่ะ มึงเราไปกระชากได้อยู่ป่ะ ไม่เข้าห้องเราเนี่ยเราจะไปกินมันเนี่ย ไอ้เหี้ยไม่กล้าขึ้นเลยวะ ไม่เหนื่อยมาก่อนเลยนะ เอ้ย ชัวร์ มันมีก้อนหินปะวะ มีหรอ อ๋อ มันมีก้อนหินใช่ไหมตอนนั้นอะ อยากกินเลย มันไม่อยู่อะไร มันจะลงแล้วคุณจะตกแล้ว คุณจะตกแล้วไอ้เหี้ย สนุกว่ะ แม่งโคตรแจ๋วเลยว่ะ โอ้โหทุกคนดู โอ้โห ว้าว โอ้โห ลึกด้วยว่ะ โคตรแจ๋วเลยว่ะ เดี๋ยวมือตกลงมาแล้วเว้ย ไอ้ตอนนู้นน่ะมันจะมีรูไอ้นั่นนี่นะว่ะ หมอ มันมีรูตอนนั้นอีกที่หนึ่งนะ
ได้
เออนั่นแหละ
นี่โยโย่
ไอ้เหี้ยขึ้นไปไม่ได้วะ เสียดายวะ
ไม่ได้หรอก สูง
เออ
โยเลยอ่ะ
อ่ะ อ่ะ ไอ้เหี้ยมันจะคุ้มว่ากล้องกูหรอวะ
ไม่รู้
กล้องกูดำน้ำ สวยจริงนะทุกคน สวยมาก โอ้ โอ้ โอ้
ว่าเราจะว่าเราเก่ง
เออ นั่นแหละที่กูตกลงไปอ่ะโดนไม้อ่ะนั่นแหละ ดีนะมันโดนไม่ค่อยแรง โอ้ทุกคนดู โอ้ โอ้ โอ้อะไรมันจะสวยขนาดนี้ ความสุขของเราหาง่ายๆอย่างนี้นี่เอง สุดยอดสุดยอด โอ้แต่ว่าต้องรถทูเดินมาแม่ ไกลเกิน ถ้าเราลงมาทางรถอะมันไม่ไกลหรอก โอ้ทุกคน ดูนะสวยมากทุกคน โอ้แต่ว่าตอนนั้นอะกูดูน่ากลัวว่ะ นะ
ใช่
ไอ้แอ่งตอนนั้นอะ แอ่งใหญ่นะทุกคน พอแล้วมั้งเพื่อน
พอแล้ว
กลับละ เออไม่ไหวแล้ววะ น้ำแม่โคตรเย็นเลย
พ่อกูไปกันเหรอ
อ่ะ
ขึ้นมายังไงก็
นี่ตอนถึงมันไม่ขึ้นไป มึงที่กล้องขึ้นไปให้กูด้วย
ก็เป็น
ไอ้เหี้ย ไอ้อันเนี้ยถ้าไม่รู้โดนลงมาโดนเงยโดนเต็มเนี่ยต่อไหมอันเนี้ย
เนี่ยระบาดเรา
ไปเลยไปละกูทุนฮะไม่เกี่ยวมันโดนไปเลยโดนไอ้ตอนหัวแหลมเนี่ยคุณลื่นลงมาตัวเนี้ยที่มีอยู่นั่นน่ะ ดีนะกลัวนานเหนียว ถ้ากูไม่นานเหนียวนะมือ
น้ำไม่เนี่ยเราขึ้นลำบากเนี่ย
โอ้โห สวยมาก สวยมากจริงๆ มันไม่มีรอยคนนะวะเพื่อน
ไม่มีคนมาเลย
ไม่มีตั้งแต่กูมา ไฟยังไงก็ไม่รู้นะ ไม่มีใครหรอกที่ใครขึ้นมาเนาะ โอ้โหน้ำเนี่ยมาไวนะ
อืม
ตอนที่ มายังไม่มีอะไรน้ำยังไม่มีเลย แต่มันโคตรสวยนะ
ใช่
มองไป
มองไปแล้ววิวโอ้โห
สวยจัด
โดนน้ำตกด้วยโอ้โหสวยงามมากเลย
น่าต้องไปถากหญ้าต้นนั้นออก มันบานในนิดนึง
อืม
แต่เพราะว่าทีแรกอะถ้ากูทำตรงนี้มันจะสวยกว่า
แค่วิวนี่ก็ธรรมชาติดู มันเป็นวิวแบบว่าเราอยู่ในป่าอย่างนี้โอ้สุดยอดเลย
ผมไม่ไปแล้วเลยเว้ย มาเที่ยวมัน บรรยากาศเมืองมันก็กลับเลย
บรรยากาศดีมากเลย
ดีดิ นี่นะทุกคนน้ำเนี่ยตอนที่ผมมาเนี่ยยังไม่มีเลย ตอนนี้เนี่ย ทุกคนดู น้ำ สวยมาก ถ้าเรามองเราไปฝั่งนี้ก็เราจะเห็นน้ำตกนู่นเลยนะ
น้ำตก
นี่ อ๋อที่เรามาเล่นเมื่อกี้นี่แหละทุกคน ลึกมากๆแต่ว่าถ้าเราตกลงไปเนี่ย
มีสิทธิ์ตายได้เลย
จบบริบูรณ์ชีวิตนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวต่อจากนี้ผมแล้วก็เพื่อนเนี่ย จะ เดินทางกลับละเพราะว่า ผมคิดว่าเขาไม่น่าจะอยู่ในห้วยนี้แล้วนะทุกคนเขาน่าจะกลับไปทำบ่อข้าวหรือเปล่าไม่แน่ใจนะโอเค